ตะไบแบบไหนคะ
เอาไปแบบยี่สิบบาทอะที่ร้านยี่สิบบาท
อ๋อ มันไม่เหมือนกัน
มันไม่ออก <laughs> เออต้องเป็นใบมีดอย่างพี่
ใช่ มันต้องเป็นใบมีด อือฮึ อันนี้นี่คือหนา
ครับ
ต้องขูดออก
ซื้อเครื่องมาด้วยนะ
หืม
ซื้อเครื่องไอ้ที่มันปั่นๆนะ
อันนั้นก็ไม่ช่วยค่ะ ถ้าเราหนาเราต้องใช้เป็นเหมือนแบบที่ขูดเป็นเหมือนใบมีด
ไม่ได้ช่วยเออใช่ เออไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูตรงส้นเท้านี่นะ อันนี้ถามว่าหนูจะกลับมาเป็นอีกไหม มันกลับมาเป็นอีกนะคะเพราะว่ามันเหลือง
ครับครับ อ๋อ
แล้วข้างนี้เราเจ็บไหม
อ่าเล็บอะครับ
อ่าฮะ
เล็บเจ็บครับ
นิ้วโป้งอ่ะ
ใช่ครับ มันงุ้มเข้าไปอะพี่
เดี๋ยวพี่ดูอีกรอบนะ ดูสะอาดนะ
ใสเลยพี่
อือฮึ
ใสกว่าหน้าผมอีก
หน้าเราออกจะหล่อใส อือฮึ เรามาจากไหนนะ
<laughs> บางนาครับ เป็นแฟนยูทูบพี่เลย
อืม แต่ว่าเราไม่มีร้านตัดดูแลแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นเป็นร้านเสริมสวยธรรมดาพี่
เขาไม่ทำให้หนู
เขาเขาเขาทำให้แต่แบบ ทำแล้วแบบอืมแบบซาดิสแต่พี่
แล้วก็ขูดเท้าให้เราไหม
ไม่ไม่ขูดเลยครับ เขาขูดใช้ใช้ตะไบเหมือนกันพี่เขาไม่ใช้มีด เป็นร้านทำเล็บแบบพวกผู้หญิงอะพี่
บีเอสตรงวัดภาษีวัดอะไรนะคะ
ปอยวัดภาษีบอกน้องหน่อยสิลูก
ไม่ไม่ไม่ตรงวัดอะไรนะเมื่อกี้